ここにいる不幸せな魂に平凡の安らぎを与え、命かける胸の中から溢れ出す一つの願いは。
อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับผมกับมิอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Vanguardzero นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมา spoil patch นะครับในการอัปเดตนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีการ collab นะครับหรือว่าการร่วมมือกันนะครับระหว่าง Vanguardzero นะครับกับอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมไม่รู้ชื่อนะครับนะฮะก็เป็น ไอดอลช็อปอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับช็อปแคส ช็อปเคสตาร์ไอดอลอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับนะฮะก็เป็นเกมนะครับของทางค่ายบูชิโรสเหมือนกันนะครับก็คือเป็นเกมค่ายเดียวกันนั่นแหละนะครับซึ่งเขาเอามา collab กันนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าเกมเนี้ยนะครับนะฮะก็เป็นเกม ของค่ายเขานะครับซึ่ง ถามว่ากี่ปีแล้วครับพี่ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าของ ญี่ปุ่นครับของ EN นะครับนะฮะประมาณ1ปีแล้วนะครับแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่รู้กี่ปีนะครับอ่ะนี่นะครับก็เป็นการ collab กันนะครับระหว่างสองเกมนี้นะครับถามว่าพี่ครับ กิจกรรมนี้มันยุ่งยากไหมนะครับอ่ะถามผมตรงๆนะยุ่งยากครับนะฮะใครข้ามได้ก็ข้ามครับนะฮะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเพราะว่า เขาให้ไปเล่นเกมไอ้พวกนี้ด้วยนะครับนะฮะก็เป็นการ collab กันนะครับระหว่าง2เกมนี้นะครับก็มาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะ collab กันยังไงนะครับก็การ collab ครั้งนี้นะครับก็จะมีการนะครับให้ทำ quest นะครับของเกมนะครับ ของอีกเกมนึงด้วยนะครับโอเคเนาะนะครับก็เป็นเกมของเกมนี้แหละนะครับก็พี่ครับถามว่า ต้องเป็นเซิร์ฟ EN นะครับหรือว่าเซิร์ฟ JP เหรอพี่นะครับก็ต้องเป็นเซิร์ฟ JP เท่านั้นนะครับนะฮะถึงจะทำภารกิจได้นะแต่ว่าเซิร์ฟ EN เขาไม่ให้โอเคเนาะโอเคครับก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมเกี่ยวกับไอดอลนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับของทางเกม Vanguardzero เนาะนะครับที่จะทำในเกม เกมนี้นั่นแหละนะครับไอ RE Light นะครับอะไรนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาบอก quest เลยก็แล้วกันนะครับนะฮะสำหรับ quest แรกนะครับของเจ้าเกม RE Light นะครับก็ภารกิจแรกนะครับที่ได้รับ 100 เพชรก็คือนะครับก็คือลงทะเบียนของ ID ผู้ใช้ของเกม Vanguardzero ไงฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นรูปไว้ที่ให้ข้างๆนะครับนะฮะสำหรับการลงทะเบียนของเกม Vanguardzero เนาะ ID ครับอ่าฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็จบบทสอนนะครับได้รับ 100 เพชรนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือเคลียร์นะครับเนื้อเรื่องนะครับบทหลักนะครับบทที่3นะครับคุณก็จะได้รับ3,000ไปเลยนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับแล้วก็ เคลียร์เนื้อเรื่องบทที่5ครับ นะครับ ของเกมนั้นนะครับคุณก็จะได้รับ100เพชรนะครับอันนี้ก็เคลียร์เนื้อเรื่องนะครับถึงบทที่7นะครับก็จะได้รับนะครับ ฉายานะครับของเกมนั้นมาเลยนะครับอันนี้ก็ อันนี้นะครับก็ quest ที่6นะครับก็คือเคลียร์แคมเปญนะครับฝึกฝนนะครับของเกมนั้นเนาะนะครับก็คือ เคลียร์แคมเปญฝึกฝนนะ ใช่ครับนะคะคุณก็จะได้รับ 3,000 3,000 ไอ้นี่แผ่นหินอัปเกรดนะครับ แล้วก็ครั้งที่6นะครับ ไอที่666นี่คือ อัปเกรดนะครับตัวละคร6ดาวนะครับในเกมนั้นนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่า1ครั้งหรือเปล่านะครับคือมันจะต้องอัพให้เต็มด้วยไหมนะครับอันนี้ก็ในการรายละเอียดในการอัพ patch เนี่ยนะครับอันนี้คือเขาไม่ได้บอกนะครับนะครับว่าต้องแบบอัปเดต patch เอาใหม่นะครับคือในรายละเอียด patch นะครับคือเขาไม่ได้บอกว่าแบบต้องอัพตัวละครนั้นนะครับเต็มไหมนะครับ นะครับอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ อัปเกรดตัวละคร6ดาวนะครับคุณก็จะได้รับ sleeve นะครับของน้องของเกมนั้นมาเลยนะครับโอเคเนาะแล้วก็ภารกิจที่8นะครับแสดงนะครับใน theater นะครับ1ครั้งนะครับ นะครับอันนี้ภารกิจที่9นะครับก็ login นะครับในช่วงเวลากิจกรรมนะ ช่วงเวลากิจกรรมนะครับก็คือวันที่22นะครับนะฮะ1วันนะครับแล้วก็ login แล้วก็ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ภารกิจที่10นะครับก็ทำการ login นะครับ3วันนะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับก็จะ login ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับนะฮะก็ ทั้งหมด 5 วันนะครับ คุณก็จะได้รับซองการ์ดนะครับ 5 ชิ้นนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ถามว่าพี่ครับนะฮะถ้าสมมตินะครับเราทำ ภารกิจเสร็จแล้วครับนะฮะเราสามารถลบเกมได้เลยไหมนะครับ ก็ ฟังที่ผมแนะนำนะครับ ก็รอให้ของมันเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลบเกมนั้นทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าสมมตินะครับถ้าสมมตินะครับเราทำการลบเกมทิ้งเลยอย่างเนี้ยครับ คือมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ถ้าสมมุติของเกมไม่เข้านะครับ ก็จะมีปัญหาก็คือเราต้องไปนั่งเล่นใหม่นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเกมนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับของเนาะนะครับ ที่เขาแจกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสลีปนะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบ อันนี้ก็เป็นฉายาเนาะนะครับ ไอที่อันบนนี่นะครับ โอเคเนาะ โอเคครับก็นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น quest นะครับของทางเกมนะครับ RE Light นะครับนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาบอก quest ด้วยก็แล้วกันนะสำหรับ quest นะครับของเกมนี้นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะครับสำหรับเกมนี้นะครับอ่ะ1นะครับลงทะเบียน ID นะครับผู้ใช้นะครับของเกม RE Light นะครับ นะฮะของคุณนะครับ2นะครับจบบทสอนนะครับของเกมนี้นะครับโอเคเนาะนะครับ3นะครับก็เพิ่มระดับถึงเกรด3นะครับแล้วก็ปลดล็อก Cash Fight นะครับ ปลดล็อก Cash Fight คืออะไรครับปลดล็อก rank ปลดล็อก rank นะครับของเกม Vanguardzero เนาะนะครับ แล้วก็3แล้วก็ภารกิจที่4นะครับก็คือชนะเซนโดไอจินะครับในCash Fight นะครับอ๋อ Cash Fight คือไอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับขอโทษทีครับ Cash Fight ก็คือ ไอเจ้าโหมดเก็บหินโซครับอ่าฮะนะครับ ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็ภารกิจที่5นะครับ ภารกิจที่5เนาะนะครับ ก็คือเพิ่มระดับนะครับถึงเกรด12นะครับ แล้วก็ปลดล็อก rank Fight นะครับ แล้วก็รางวัลนะครับ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับของเกม Vanguardzero เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภารกิจที่6นะครับ ก็คือ รวบรวมนะครับแต้มนะครับให้ VP นะครับให้ครบ 100,000 นะครับ VP นะครับ ก็ ผมอยากจะบอกว่า <laughs> ก็เป็นเกมที่ต้องยุ่งยากเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ <laughs> นะครับ นะครับ มากันต่อเลย นะครับ ก็ภารกิจที่ 7 นะครับ ก็เล่นแรงไฟนะครับ ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ คุณก็จะได้รับ 1,000 เพชรไปเลยนะ 1,000 เพชรนี่คือแบบโคตรเยอะอะ นะครับ แล้วก็ภารกิจที่ 8 นะครับ ก็คือเล่นแรงไฟนะครับ ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ คุณก็จะได้รับตั๋วนะครับ การันตี 4 ดาวนะ 1 ใบนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ 9 นะครับ ก็ล็อกอินนะครับ ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ทั้งหมด 1 วันนะครับ นะฮะ ก็คุณก็จะได้รับตั๋วนะครับเพชรไปเลย 3 ใบนะครับ ล็อกอินนะครับ ทั้งหมด 3 วันนะครับ คุณก็จะได้รับตั๋วนะครับ ทั้งหมด 7 ใบนะครับ แล้วก็ล็อกอินในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ คุณก็จะได้รับตั๋วนะครับ อีก 10 ใบนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะสำหรับ quest ทั้งหมดนะครับของเกม RE Lite นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างนะครับ ส่วน คือผมอยากจะบอกว่าเกมนะครับ มันจะมีส่วนยุ่งยากนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า เราต้องใช้ VPN ด้วยนะครับ ในการเล่นเกมนี้นะครับ ก็VPN นะครับที่ผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับ VPN นะครับที่ผมแนะนำเนาะนะครับแต่ว่าพี่ครับพี่จะมาทำ quest ให้ดูไหม คือผมขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมครับ เพราะว่า ผมกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับนะฮะเพราะว่าเพลงของค่ายของบูชิโร่นะครับ คือมันแรงมากนะครับนะครับ ท่านผู้ชม เข้าใจใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต patch นะครับในครั้ง สำหรับ patch ที่กำลังจะเข้ามานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับของบ้านเรานะครับถามว่าพี่ครับมันเริ่มตั้งแต่วันไหนครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ ถึงวันที่ 1 นะครับ กรกฎาคมนะครับ เวลาตี 2นะครับ 50 นะครับของบ้านเรานะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะครับ แล้วก็แจ้งเวลานะครับหมดเวลานะครับของกิจกรรมเลออนนะครับ ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ หมดตอนตี 3นะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การอัปเดต patch ในครั้งนี้นะครับนะครับ การ patch ที่จะมาในวันพรุ่งนี้สิ นะครับนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมาใช้ใครชอบครับผมนะ ก็ช่วยกดไลค์ครับนะฮะกดแชร์ครับ กด Subscribe ผมก็แล้วกันนะครับนะฮะถ้า ผมขอถามท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไอเกม RE Light เนี่ยนะครับนะฮะเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับนะฮะถ้าสมมติเพลงมันไม่ติดลิขสิทธิ์ผมก็จะมาทำ quest ให้ดูนะ นะครับประมาณนี้นะครับถามว่าพี่ครับพี่จะทำเป็นไลฟ์หรือว่าจะทำเป็นคลิป ก็ต้องคงเป็นคลิปอะครับเพราะว่าถ้าทำเป็นไลฟ์คือบินแน่นอนนะครับนะฮะสำหรับไอเน็ตนะ เพราะว่า มันใช้ไอ้นี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับไอ VPN ด้วยครับอ่าฮะอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเนาะบ๊ายบายครับ see you again ครับผม ไว้เจอกันในการอัปเดต patch ข้างหน้านะบ๊ายบายครับ
これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカードだ。目指す未来はまだつかめないけど、傷が増えた側の僕は昨日の僕より。